สวัสดีค่ะ วันนี้ แหม่มจะมาพัน เสื้อเก๋ๆด้วยผ้าขาวม้าหนึ่งผืนนะคะ ที่เมื่อวานแหม่มใส่ไปแล้วมีเพื่อนๆถามกันมาเยอะว่าพันยังไง อยากได้ขอคลิปหน่อย โอเค จัดไป อ่าแหม่มใช้ผ้าขาวม้าหนึ่งผืนกับคลิป ไม่ใช่สิ เข็มกลัดสองตัว จริงๆแหม่มจะวางผ้ากับพื้นนะคะ แต่ว่า เราไม่วางแล้วกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยว จะไม่เห็นกัน แล้วก็ แบ่งครึ่ง ของผ้า มันใช้วิธีกะเอาเลยนะคะ ไม่ได้วัดว่าจะต้อง กี่นิ้วกี่นิ้ว แบ่งครึ่งเสร็จ แหม่มกระแหม่มกลางผ้าแล้วก็ กะประมาณกึ่งกลางเอาไว้ค่ะ แล้วก็จับผ้าอีกข้างหนึ่ง เว้นเว้นจากกึ่งกลางนะคะ เว้นไว้ประมาณนึง จริงๆมันขึ้นอยู่กับ แขนของแต่ละคนนะคะ ลองวัดกันดูนะคะว่าเป็นยังไง ของแหม่มประมาณนี้นะ ประมาณ สิบห้า นิ้ว แล้วก็ มัดเลย ทำแบบนี้สองข้างเลยนะคะ จะได้แบบนี้ มีแขนแล้ว หนึ่งขอใช้ผืนสีนี้เนาะ นี่เราจะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เลย ก็จากนั้นก็ทำคอแล้วแต่เราชอบเนาะว่า จะให้ ลายทางไหนออกมาหรือยังไงก็แล้วแต่เราจะจับตรงนี้นะคะ ก็ จับจีบ แล้วแต่เราว่าเราอยากได้แบบไหนแหม่มก็ขยุ่มขยุ่มเอาค่ะ พอเสร็จ จับข้างหลัง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราอีกอะว่าเราอยากได้เสื้อสั้นขนาดไหน จับปกให้ดี ข้างๆก็เก็บให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ จากนั้นแหม่มก็เอามาพันเป็นโบ ง่ายๆง่ายมากๆไม่มีอะไรเลย ลองไปทำกันดูนะคะ ก็ แต่งโบให้สวย อันนี้ขอทำแบบ รีบๆเนาะเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป ก็แต่งโบให้สวย แล้ว แหม่มใช้เข็มกลัดจริงๆใส่แบบนี้ก็ได้เนาะแต่ว่าแหม่มไม่ชอบใส่เสื้อข้างในค่ะ ก็จะใช้เข็มกลัดสองตัวในการปิดช่องโหว่ของมัน ซ่อนเอาไว้ข้างใน กับอีกหนึ่งอันตรง หน้าอกเพราะว่ามันใส่เสื้อในตัวเดียวนะคะ แล้วก็เสร็จแล้ว ก็จับ ตรงนี้ให้สวย เสร็จแล้วค่ะ ดูใกล้ๆเนาะ เห็นไหมข้างหลังก็เป็นแบบนี้ สวยงามลองไปทำกันดูนะคะขอบคุณค่ะ